โดนแล้วกูโดนแล้ว
ไปไปขึ้นรถไปขึ้นรถขึ้นรถ
มาบีบีซีแล้ว
ไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ใจไว้เดี๋ยวพี่ชาย
ไปขึ้นรถไปเลยเดี๋ยวกูจะเล่นเองไป
มาห้องโซนไหนเพื่อนมาห้องโซนไหนถงมาห้องโซนไหน
ขอคนนึงคนนึงฆ่ามันคนนึงฆ่ามันมึงฆ่ามันดิมึงฆ่ามันคนนึง
ทิ้งทิ้งไว้สองคนพอนะพี่
คนนึงคนนึงฆ่าดิ
กูซัดกับแม่งในคุกอยู่นะ
เร็ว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 มาช่วยหน่อยเยี่ยมเรากูอยู่
ไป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 อยู่ตรงไหนเซิร์ฟอยู่ตรงไหน
เล่นเล่นเหินเขา
ปั๊มปั๊มปั๊มรับวงตุนน่ะปั๊มวงตุนน่ะปั๊มในประเทศอ่ะ
โอเคโอเค
มาแล้วมาแล้ว
มาเลยมาเลยมาเลยขนาดนั้นมาเลยขนาดนั้น
กำลังไปกำลังไป
ขนาดนั้นมาเลยมาเลยอยู่บนเลยเนี่ย
ไปเลสไป
ไม่ได้เราผมไม่ได้ผมกลัวผมกลัว
เออมึงไม่ต้องกลัวกำลังไป
ไอ้ไอ้ดักแหกคุกเขียนเลยมันต้องทิ้งคนไว้ด้วย
ได้อยู่เขาโคเคนป่ะ
ตำรวจมาเอาเรื่องจังไว้เฮียยี่สิบเก้าคน จับเกมชิบหายเลยเฮีย
ไปไม่ต้องถามเลยแล้วไปให้หมดเลย
ตรงตรงที่พาวทะเลทรายมีคนอยู่ไหมเนี่ย
มีแล้วพี่เปาออกมาหมดแล้วพี่ออกมาออกมาออกมา
มีคนเฝ้าดิเฮ้ย
อยู่
ไม่ได้มีคนเฝ้าไม่ได้เขาไปไฟใหญ่ไฟใหญ่
มายังเพื่อนมายังมายัง
มาแล้วมาแล้วมึงยิงเลยมึงยิงมาเลย
ลงบนเนินพี่ลงบนเนินลงบนเนินลงบนเนินกินเนินกินเนินกินเนิน
รับเลยปั๊มรับเลยมา
กินเนินมัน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 
เฮ้ยไม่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 อย่าพูดในวอลบนไม่
ปั๊มรับปั๊มรับปั๊มรับ
ลงลงลงไปเล่นลงไปเล่น
มา
ลงไปเล่น
มันหนีมันหนี
ตอนแย่งสับแล้ว
ต่อหน่อยต่อหน่อย
แต่ยิงยิงมันตกได้หมดยิงยิงมันเนาะ
ปั๊มหัวใจใครวะ
เกี่ยวมันหน่อยเกี่ยวมัน
รถตัวบนปั๊มหัวใจใครฮัลโหล
ผมผมพี่กี้ผมเอง
มึงจะชนกูหา
ข้างล่างเพื่อนโดนข้างล่าง
ผมถามแล้วว่าใคร
กูอุ้มอยู่น้อง
ใครอ่ะข้างล่างศพใครอ่ะ
ไอ้เซิร์กชุบไปเซิร์กดิชุบไปเซิร์กดิชุบไปเซิร์ก
เพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนห่อ
ชุบแล้วชุบแล้ว
ห่อตำรวจอยู่ไปไปก่อนตำรวจอยู่ห่อนะ
ยังไม่ยังไม่ห่อใช่ปะ
ยังไม่ห่อยังไม่ห่อ
ไม่ห่อไม่ห่อไม่ห่อ
ตำรวจมาอย่าเพิ่งห่อก็ได้ตำรวจมาตี
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วให้ตำรวจออกก่อนตีไปก่อน
ฮัลโหล
เดี๋ยวค่อยใช้เดี๋ยวค่อยใช้
มีผมมีผมมีผมมี
เดี๋ยวค่อยใช้เดี๋ยวค่อยใช้เล่นไปก่อน
ไอ้ฮัลโหลตรงตรงนั้นเราเราเคลียร์หมด
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ตอนแบ่งคนไปเลยแบ่งคนไปเลยตรงนี้
มามามา
เพิ่มแล้ว
ทะเลทรายเหมือนเดิมมากระลาทะเลทรายเหมือนเดิมออกมาได้แล้ว
เติมแล้วนะฟังฟังฟัง
ไม่ต้องเติมไม่ต้องเติมใครอยู่ตรงนี้อยู่นะ
ไปกระลาทะเลทราย
ใครใครอยู่ตรงนี้อยู่
มานะมานะ
กลับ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 
มา
เหลือคนไว้ห่อด้วยนะเหลือคนไว้ห่อ
เดี๋ยวคนไม่
จะไปตรงไหนกัน
เฮ้ยมามาขึ้นมาเลยเรียนไปเรียนที่เดียวกันที่เดินแถวนั้นเราขึ้นมาเลยเพื่อน
ไอ้เซิร์ฟนั่งกับกูได้
เคสเคสจะเอ๋อครับเคสจะเอ๋อตอนนี้อยู่อุโมงค์
แต่ยังไม่หลุดนะ
ตรงกัญชาครับบ้านเบา
ไม่รู้เป็นไงบ้างแล้ว
กำลังไปบ้านเบา
ไปกระดาษ
บ้านเบาไหนวะ
ไปกระดาษทะเลทรายได้ไหม
แตกหนึ่งนะ
กลับไปเลนซ้ายกลับไปเลนซ้ายไปตรงนี้ปล่อยเลยปล่อยเลยกลับกลับกลับ
ได้เพิ่มนะได้เพิ่มนะตรงตรงปั๊มปั๊มได้เพิ่มเยอะ
ฮัลโหลครับใครรู้ตัวว่าตรงตรงนั้นน่ะไม่ได้เป็นตัวตัวที่ทำ damage หรืออะไรแล้วพอแล้วกลับมา
พอแล้วไปเลย ไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
คน
ปล่อยปล่อย เจ เค ไปเลยไปเลย
มึงฟังมึงฟัง
มาตรงสะพานหน่อยถอยมากลางสะพานหน่อยเพื่อนเราตายคนนึงผมมาเจอ
ไม่บอกเลยยากนะเว้ยพี่
เออเล่นเล่นยากมันอยู่นะ
วันนี้หมา
เฮ้ยเฮ้ยขอขอเขตอ่า
เฮ้ย ฟังพี่ฟังพี่สิฟังพี่สิ มากระลาทะเลทรายไม่มีใครมาเลย
ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หาตัวหลุดให้ไปไปเดี๋ยว
สลับสลับ
มึงฟังพี่ผู้ชายคือสองกันหน่อยดิฮะเขาเหนื่อยแล้วเนี่ย เออเขาเหนื่อยแล้วเนี่ย
ไอ้เซิร์กชื่อ stream มึงคืออะไรวะไอ้เซิร์ก
อะไร
อะไรจะเฉเฉ
ไม่ผมพูดไอ้เฉยๆก็เผื่อมีใครเอาไอ้นี่ไอ้นี่สงสัยในตัวผมหรืออะไร แต่ผมคิดว่าผมมาขาวพอพี่
อ่า
ในเมืองเนี้ยผมไม่เคยทำอะไรที่มันไม่ดีผมพูดตรง
มันจ้องเซ็ตหยอดเลยนะ
เขาคิดเขาหมายถึงผมนะถ้าเขาหมายถึงผมนะแต่ผมผมไม่รู้ว่าเขาหมายถึงใครต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน
อะไรอะไรวะหมายถึงอะไรงง
หมายว่าเรื่องเรื่องอะไรบางเรื่อง เขาคิดว่าผมคิดว่าเขาอาจจะหมายถึงผมไงแต่ก็ผมก็ไม่ได้จักปักใจเชื่อว่าเขาหมายถึงผมแต่ผมว่าแบบว่า
อันไหนหมายหมายหมายถึงมึงวะอันไหนวะ
อืม
อยากรู้ว่าอะไรเลย
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวไอ้สัตว์
เออไม่มีอะไรหรอกเอาเป็นว่าไม่มีอะไรไม่มี รอให้มันมีก่อนเดี๋ยวลุงก็จะรู้
โอเค
แต่เอาเป็นว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์อะผมมั่นใจจะ ร้อยมันมีก่อนอะไรที่มันไม่มีแล้วก็อย่าไป ขนขวายมัน ให้มันมี
เรามีเป็นอัลบั้มใช่ปะ
หน้าคุณแม่คนเดียว
แยกมันแยกศพไม่ได้เทรดได้นะพี่
ขึ้นมาดิมึงจะลงมาทำไม
อ้าวมันแรงก็มา
เทเลยเทเลย
ก็มากระลาดตามหัวหน้าตอติเนี่ย
ครับลุง
เฮ้ยมันใส่
ได้เคสหนึ่งนะพี่
ไหนตอดโอ้ไหนเฮ้ยเหมือนกูเลยเฮีย
ที่โดนไล่หน้าคุก
หน้าหน้าหน้าคุกมาช่วยหน่อยไหม
ลองดูดิ เป็นไง
อ๋อ
เฮ้ยแล้วมึงขึ้น stream ยังเนี่ย
ผมวันนี้ผมพัก
เอ้าไอ้เฮียแล้วคนดูมาตามเนี่ยมึงขึ้นดิตา
ไม่เอาไม่เอาวันนี้ผมพักผมเหนื่อยลุงวันนี้โอ้ผม
โอ้โหเหนื่อยหนักกว่าเก่าอีกนี่เหนื่อยฟรีนะ
ไม่เป็นไร ผมแต่ผมผม ไว้อยู่กันไว้กันตัวเองไว้ด้วย
คนอย่างมึงเนี่ยนะมึงล็อกอัดด้วยเหรอไอ้เฮีย
ใช่ครับ
พี่ต๊อดฟาไนท์
ทำตามกฎนะ
มึงตอนไหนแบบระบุตัวตนหรือหรือหรือใช้ช่องหลัก
ไม่ระบุตัวตน
ไม่โหลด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 เบราว์เซอร์อันอื่นแยก
แม่งแม่งมันมันบัฟมันมันมันบัฟผมคล้ายๆแบบว่าผมมาเนี่ยแล้วทำให้เพื่อนมันโดนใบอ่ะมันบอกอ่ะ
ใช่เหรอ มันมันมันบัฟมันมันมันบัฟถึงไอ้เหี้ยแท็กไอ้เท่แท็กรัวๆเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยแท็กอ่ะ
มันเป็นอะไรกับไอ้แท็กเยอะจัดเลย
มันน่าจะเคยตีกับอินเวดป่ะพวกมันอ่ะ ว่าเคยตีกับดีเบตป่ะ
เอาจริงๆนะมันมีหนอนในนั้นน่ะมันมีหนอนมันมีหนอนแบบคอยปั่นน่ะผมบอก
ใช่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 
จริง
อ๋ออีเบตกับโคอีอ่าอีเบตกับโคอี
ข้างหลังพี่ต๊อดพี่ต๊อด
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยเจาะลงดิลง
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยประชาชนไอ้สัตว์
ไอใส่ชุดนอกชุดอะไรชุดขาวมั่วแต่เป็นพวกมันอ่ะพอฆ่ามันตายมันตายไปในคุก
ห้าสิบ
เพื่อนก็บอกเสียงกันไม่ใช่
ห้าสิบศูนย์เหรออีเบตเจออ่ะโคอี
นาคุกเยอะลุงนาคุกเยอะนาคุกเยอะ
ห้าสิบศูนย์นะเขาบอกอีเบตเจอโคอีอ่ะไม่แคนก็แปลกอ๋อไม่เราโอเคโอเคกากไงไอ้เหี้ยธรรมดาห้าสิบศูนย์อะเฮ้ยเราไปพูดถึงเขาดิไอ้เหี้ยต้องพูดถึงเขาโทษทีโทษทีโทษทีไอ้สัตว์ลืมไปเซิร์ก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 ไอ้เหี้ยนิสัย เอ เอฟ เค จริงๆนะ
เดี๋ยวมาดิ
อาวุธเป็นไรอ่ะ
มึงไม่ควักไงไอ้พาร์ท
ขอโทษครับ
นี่อ่ะไม้เดียวเป็นไงถ้าได้ควักอ่ะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาจกเลยจกเลย
รอเลยโรงพยาบาลไอ้เนี่ยตัวหนึ่งให้คนดักโรงพยาบาลไปด้วย
เป็นอย่าเล่นนะเว้ย
นี่ลงไปเล่นดีตัวเดียวเองจริงๆ
แล้วมึงจะลงอะไรตอนนี้เนี่ยไอ้เหี้ยมันตายแล้ว
เลสเลสเลสมึงมึงเสียงดังได้ไหม
มึงไม่ฟังมึงทำคุยอะไรเนี่ย
ข้อมูลข้อมูลเพิ่งมาถูกถึง
ข้อมูลอะไร
หน่วง
หน่วงคุยปัญญาอ่อน
เสียง
เลยนะเลสถ้าเจอบอกพี่ถ้าเจอบอกพี่
แต่ว่าไอ้บอลกับไอ้แท็กอะตอนนี้มันก็ไม่บอกหน้ากันไอ้เหี้ยผมบอกเลยไอ้แท็กกับไอ้บอลอะด่ากันยับฝังใจกับอีเบตจัดอะไอ้บอลอะ